อยู่ไหมครับท่านผู้ชม อืมมาแล้วครับแต้มแรก อะไรครับ โอ้ยี่สกยี่สก เดิมยี่สกเลยครับแต้มแรก เอ้า นี่โอ้โห นี่แต้มแรกใช้สวยเลยครับ ลงเบ็ดได้แป๊บเดียวนะครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูเวลาผมลงเบ็ด แปดโมงสี่สิบนะครับ วันนี้ แปดโมงห้าสิบสี่นะครับ ครับลงไปสิบ สิบกว่านาทีนะครับนี่ดูยี่สกโอ้โหโอ้ลุดลุด เอาชมตัวต่อไปครับ มาแล้วครับแต้มแรกสวยงามครับ